เข้าสู่วัย ดักแด้แล้วครับนี่ครับ น่าจะเวียนหัวหน่อยๆนะเพราะผมซูมเอาอะอ่า สวยดีครับดูหัวน้องสิ หัวน้องจะเป็นสีน้ำตาลนะตัวสีดำแต่ ผมก็งงนะเมื่อก่อนผมได้ดำสนิทเลย ดำแบบดำสนิทเลยทั้งตัวเลยเมื่อก่อนที่ผมมี แล้วผมก็เพิ่งมาได้ใหม่ น้องสมบูรณ์มาก ชอบ ส่วนตัวชอบแต่ไม่รู้เขาเลี้ยงรอดกันไหมนะครับ อันนี้เขาเรียกมดคันนะมดพื้นบ้านเรานะไม่ใช่เอเลี่ยนนะครับ เป็นความรู้ไม่ใช่มดเอเลี่ยนเด้อครับ ผม ดี ไอ วาย นะสไตล์ผมอยู่แล้ว โถงนี้คือโถงเก็บไข่ นะครับอีกโถงหนึ่งก็จะให้น้ำให้อาหารครับในอนาคตต่อไปตอนนี้เราอุดรูไว้แล้ว นะครับ ดี ไอ วาย หลอดมันต้องอย่างนี้ครับเลี้ยงจะต้องเอาใช้งานได้ มดฟูลี่ฮะ เข้าสู่วัย ดักแด้แล้วครับนี่ครับ น่าจะเวียนหัวหน่อยๆนะเพราะผมซูมเอาอะอ่า สวยดีครับดูหัวน้องสิ หัวน้องจะเป็นสีน้ำตาลนะตัวสีดำแต่ ผมก็งงนะเมื่อก่อนผมได้ดำสนิทเลย ดำแบบดำสนิทเลยทั้งตัวเลยเมื่อก่อนที่ผมมี แล้วผมก็เพิ่งมาได้ใหม่ น้องสมบูรณ์มาก ชอบ ส่วนตัวชอบแต่ไม่รู้เขาเลี้ยงรอดกันไหมนะครับ อันนี้เขาเรียกมดคันนะมดพื้นบ้านเรานะไม่ใช่เอเลี่ยนนะครับ เป็นความรู้ไม่ใช่มดเอเลี่ยนเด้อครับ ผม ดี ไอ วาย นะสไตล์ผมอยู่แล้ว โถงนี้คือโถงเก็บไข่ นะครับอีกโถงหนึ่งก็จะให้น้ำให้อาหารครับในอนาคตต่อไปตอนนี้เราอุดรูไว้แล้ว นะครับ ดี ไอ วาย หลอดมันต้องอย่างนี้ครับเลี้ยงจะต้องเอาใช้งานได้